สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสถานีโทรทัศน์เพื่อการท่องเที่ยวและกีฬาทีสปอร์ตเจ็ดนำท่านผู้ชมมาติดตามชมการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตซอลชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสี่ มาถึงรอบรองชนะเลิศแล้วครับซึ่งทีมไทยนั้นจะลงสนามเจอกับทาจิกิสถาน วันนี้มีผมวรกิ่งแก้วและคุณกฤษฎินทรงผารับหน้าที่บรรยายครับ เกมครึ่งแรกนั้นจะเป็นทาจิกิสถานครับที่จะได้เริ่มเล่นก่อนครับ ลิซมอฟนะครับและก็นี่เป็นอาลีเยฟครับ ส่วนหมายเลขสิบนั้นเป็นอาลีมัคคามาดอฟ คิกอินโดยณรงค์ศักดิ์เปิดมานับดูแล้วมงที่เรียบร้อยครับวรศักดิ์ครับโอ้โห นัดกันกับณรงค์ศักดิ์วิงวอนได้ดีมากๆครับทั้ง ช่วงจังหวะและก็เรื่องของเวลานะครับแน่ครับเปิดยัดเข้าศีรษะของทางวรศักดิ์ศรีรังไพโรจน์แล้วโมงลูกนี้เข้าประตูครับ
น้ำหนักทิศทางพอดีครับ สุดยอดครับ นี่ครับเป็นจังหวะที่วรศักดิ์ตั้งคอรอเลยครับน้ำหนักทิศทางมา นี่ครับสะบัด โอ้โห ฉวยโอกาสเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมครับ
อลงกรณ์ชี้ไปให้กับเทอศักดิ์และให้มาแม่นครับโอ้แต่ว่าเบคมูรดอฟเองยังออกมาได้เร็วแล้วก็ออกบอลมาด้วยครับมีการได้สวนกลับและ จังหวะนี้เขามีโอกาสยิงโอ้โห แม่มุมอาจจะแคบนะครับซาลมอฟแต่ว่าก็ยิงได้แม่นครับ เขาจะเย็บหลอกทำท่าเหมือนจะยิงจังหวะแรกนะครับแต่ไม่ยิงฮะ เปิดมาให้กับทางซาลมอฟ
โอ้โหน่าเสียดายครับและเนี่ยที่บอกครับนำอยู่ลูกเดียวแล้วดูประตูเขาตีไข่แตกตื้นมาตีตื้นมา หนึ่งหนึ่ง เหลืออีกหกวินาทีครับ ว่าจังหวะมัน พอดิบพอดีครับเป็นกัปตันทีมสโลมอฟฮิสชูสนะครับ ตีเสมอให้กับทาจิกิสถานเป็น หนึ่งหนึ่ง โอ้โหได้มาแบบช่วงท้ายครึ่งแรกจริงๆแล้วก็หมดเวลาไปเลยครับ จบ สี่สิบห้า นาทีแรกนะครับ ทีมไทยกับทาจิกิสถานเสมอกัน หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง
ข้างหลังเริ่มต้นขึ้นครับ ของไทยน่าพยายามจะเกี่ยวบอลไปเล่นนะครับ ปานัท เทอศักดิ์เข้ามาพัวพันเอาไว้บอลหลุดไปจังหวะนี้แล้วเปิดเข้ามาโล่งๆครับโอ้โหเป็นประตูขึ้นนำจนได้ฮะเนี่ยครับเปลี่ยนเกมเร็วครับ ซาโดรอฟครับ
จังหวะที่เราเปลี่ยนยกชุดลงมาเนี่ยครับแล้วก็ขึ้นบอลไม่ได้อีกแล้วครับเขาเข้าเพรสซิ่งเร็วนะครับเราเสียบอลในหน้าปากประตูตัวเองครับ โอ้สุดท้าย
สามต่อสองอาละครับได้มีโอกาสยิงลุยก็เรียบร้อยเลยครับ โอ้โหเป็นสามประตูต่อหนึ่งเลยครับโคจาเยฟครับไม่มีใครประกบครับ
โคชายเยฟ คนที่ทำประตูตีเสมอนั่นแหละครับในช่วงท้ายครึ่งแรกก็เป็นคนทำประตูที่สามครับ งานยากแล้วครับไทย แม่ดูจากเวลากับ จำนวนประตูที่ตามหลังสองลูกแล้วอาจจะต้อง เล่น power play หรือเปล่า
อลงกรณ์เล่นกับสุภวุฒิครับ ปานัทให้มาที่วรศักดิ์แล้วเปิดเข้ามาลูกที่โอ้โหซ้ำอีกทีได้ไหมโออาร์แล้วครับได้คืนกลับมาครับจากอลงกรณ์ว่าได้ผลครับเลือกที่จะให้มาที่วรศักดิ์แล้วเปิดตัดเข้าไปตรงกลางโดยที่อลงกรณ์นั้นมาตามนัดเลยครับ
แล้วซ้ำดาบสองด้วยนะครับเนี่ยครับวรศักดิ์จังหวะแรกไปชนคานลงมาแล้ว เข้าทางของอลงกรณ์ครับลงตัวซัดด้วยซ้ายครับอ่าแล้วครับเป็นตัวทีเด็ดอีกแล้วนะครับพลิกสถานการณ์ให้เราไล่มาเหลือตามหลังลูกเดียวครับ
จิรวัตรโดนเข้าบีบเร็วครับโดยชาดูลอฟพลิกเอาบอลทะลุขึ้นมาได้แล้วเปิดเข้ามาสุภวุฒิและแปะตรงนี้เป็นสามต่อสามครับโอ้โห
โอ้โห
แม่เป็นเทิดศักดิ์เจริญพงศ์อีกแล้วครับ ว่าลูกนี้ต้องชมนะต้องชมตั้งแต่การเอาบอลขึ้นมาของจิรวัตรครับแล้วก็สุภวุฒิถึงกลางด้วยครับได้บอลแล้วเห็นเลยครับว่าด้านในนั้นว่างและมีเทิดศักดิ์เจริญพงศ์เติมขึ้นมายิงสบายๆเลย
จีรวัฒน์นี่เสี่ยงเลยนะครับต้องชมกัปตันทีมครับเพราะว่าลุยขึ้นมาเนี่ยถ้าโดนตัดเสียประตูแน่นอนครับแต่ว่าเหลือไป เห็นสุภวุฒิแล้วสุภวุฒิใจเย็นจริงๆครับ ปาดเข้ากลางมาให้เจ้าเดิมครับเทิดศักดิ์เจริญพงศ์คนที่ยิงให้เราเฉือนชนะอิรักในนาทีสุดท้ายนัดที่แล้วครับ นะครับไปวัดกันต่อในช่วง ต่อเวลาพิเศษดีกว่าจะต้องต่อเวลาพิเศษนะครับครึ่งละห้านาทีนะครับ
อรุณ ขว้างยาขึ้นมา สองวินาทีเทิดศักดิ์โมงลูกนี้แล้วผู้ตัดสิน ยังไงมีสัญญาณขึ้นมานะครับ
เป่าจบแล้วครับ อือหือต่อเวลาพิเศษครึ่งละห้านาที ยังทำอะไรกันไม่ได้ก็ว่ากันถึงฎีกาครับดวลลูกโทษที่จุดโทษตัดสินนะครับ
อ่าครับซ้ายหรือขวาอ้าวยิงมาติดมือของทางอรุณเสนบัตรครับ โอ้โหจะยิงตรงกลางครับ วรศักดิ์ยิงลูกนี้เรียบร้อยครับ ว่า เบคมูรดอฟขยับไปขวาแต่ว่าวรศักดิ์ อัดตรงกลางนี่แหละครับ อรุณเองก็ยืนอยู่บนเส้นประตูนะครับ อุมารอฟยิงติดแขนนิดนิดเดียวครับเกือบปัดได้นะครับ คนที่สองของไทย โอ้ยิงไปติดครับยิงไปติดทางเบคมูรดอฟ
โอ้โห
ยิงลูกนี้โอ้โหยิงเสียบมุมเลย โอ้ไปตรงตัวครับไปตรงตัวเบกมูรดอฟครับ
โอ้โห
เปลี่ยนผู้รักษาประตู
เปลี่ยนผู้รักษาประตูครับอ่า
เอาคทาวุฒิหานคำพาลงมาโอ้โหแต่เขาก็ยังยิงเบียดเสาเข้าไปจนได้ครับกัปตันทีมครับซาโลมอฟ อ่าหลอกสวยฮะ หลอกประตูไปคนละทาง
ไล่มาสองประตูต่อสามครับยิงดีมากครับสมมุติ แต่จะช่วยทีมได้หรือเปล่าต่อให้ คทาวุธ เซฟไว้ได้โอ้โห
อ่ายังป้องกันได้ครับ ว่า น่าจะด้วยเท้าเลยครับ ยังมีลุ้นอยู่ยังมีโอกาสอยู่ครับทีมไทย
โอ้โหนี่เขายิงเพื่อเข้าชิงเลยนะครับลูกนี้ ชาโครอฟซัดมาทางขวามือของคทาวุธแล้วคทาวุธอ่านทางถูกครับ
ยิงลูกนี้ โอ้เข้าประตูจนได้ครับมาเหมือนจะอ่านถูกครับแบ็กมูรดอฟ แต่ว่าลูกยิงของอิทธิชานั้นทั้งแรงและก็ทั้งแม่นนะ
โอ้หายใจโล่งไปอีกเปลาะหนึ่งกลับมาสามเท่าครับ ต้อง sudden death กันต่อนะครับ คทาวุธ
น่าขยับไปก่อนนะเขาเห็นทางซะก่อนเนี่ย
ขอไปครับเป็นคูซีเอฟครับคูซีเอฟอูเมก
ขอให้แม่นเนี่ยครับแล้วหลอก แบ็กมูรดอฟไปคนละทางด้วยครับ บีบหัวใจคนทั้งคนยิงเลยก็คนรับเลยครับ อือหือก็ยังเขาก็ยัง
ยิงเด็ดขาดจริงๆ
ยังเห็นนะ โอ้ก็แม่นนะ ว่าแล้วเบคมูรดอฟเองก็อ่านผิดด้วย
ยิงดีมากครับวางเท้าซ้าย ยิงเบียดเสาเข้าไปเลย
นี่เป็นสลิมอฟ สลิมอฟครับยิงอ้าวมาติดซะแล้วครับโอ้โห
อ้าว
เสี่ยงโดดออกมาเลยครับ แล้วก็ติดเท้าขวาของทางผู้รักษาประตูของไทยอรุณเซนบัตร
เป็นคทาวุธครับ
เป็นคทาวุธครับขออภัย
จังหวะนี้สลับเอาคทาวุธลงมาเอาละครับตอนนี้เราเป็นฝ่ายได้เปรียบบ้างแล้วครับยิงเพื่อชนะนะครับหลังจากที่สามคนที่ผ่านมาเรากดดันยิงเพื่อตีเสมอมาตลอด
น่า
คราวนี้ครับ เป็นโอกาสของเราบ้างแล้วครับแล้วทางอุซเบกิสถานขออภัยครับทาจิกิสถานเปลี่ยนผู้รักษาประตูด้วยครับ ดูครับว่าเราจะ ตัดสินได้หรือเปล่าจากหมัดนี้
ณรงค์ศักดิ์ครับยิงเรียบร้อยครับโอ้โห จากที่ทำเอาอึดอัดในช่วงของการยิงห้าคนแรกนะครับมาถึงตรงนี้ทีมไทยครับโดยณรงค์ศักดิ์วิงวอนครับ ยิงให้กับทีมชาติไทยนั้นเอาชนะไปได้จากการโดนลูกโทษที่จุดโทษมูฮัมหมัดอัสมันมูซาโอ้โหดีใจสุดๆเลยครับ
หกประตูต่อห้านะครับเราชนะดวลลูกโทษที่จุดโทษหลังจาก ในเวลาปกติแล้วก็ต่อเวลาพิเศษเสมอกันสามประตูต่อสามทีมชาติไทยของเราครับ ได้ผ่านเข้าไปชิงฟุตซอลชิงแชมป์เอเชียในวันอาทิตย์นี้ครับรอพบผู้ชนะระหว่างอุซเบกิสถานกับอิหร่านนะครับ โอ้โหต้องบอกว่าสถานการณ์เราตกเป็นรอง ทั้งในเกมแล้วก็ในการดวลลูกโทษที่จุดโทษครับแต่ก็เอาตัวรอดนะครับ แมวเก้าชีวิตจริงๆแล้วในที่สุดทะลุเข้าชิงจนได้ครับ
ก็เป็นการเข้าชิงเป็นสมัยที่สามของทีมชาติไทยเจอใครนี่ก็ช่วงเด็กวันนี้จะได้ทราบครับว่าจะเป็นอิหร่านหรือว่าอุซเบกิสถานก็ต้องชื่นชมหัวจิตหัวใจของทีมฟุตซอลไทยชุดนี้ครับ